ช่ไหม ไป เมียนน่ะสิมาหาหมู่อะแต่ว่าหมู่ก็สิกลับแล้วนะ <laughs> โหไปไหนมากันอะฮะ นี่ไปหาเขาห้องน้ำมาป่ะป่ะ นี่ไปหาเขาห้องน้ำมา เมียนน่ะจะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะเว้ย มันแต่เด็กนะถ้าป่ะป่ะแบบนี้มันคือเย็นนะป่ะป่ะ อากาศมื้อนี้มันเย็นแห้งอะป่ะ
โอ้ก็จะกินใบตะไคร้แล้วแต่ว่ามันอยู่อย่างนั้นแล้วมันจะตกไหมล่ะป๊า
มันจะตกนะลูก มันไม่ตกหรอกป๊า
ป๊าดูสิ อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวโอ้ดึงออกให้เหรอมันอยากไปดึงของตาจิลูก
อันนี้มันตาเอารัดไว้ ไอ้อ้วนเดี๋ยวมันก็ตกลงนั่นหรอก
ไม่เดี๋ยวโอ้ดึงออกให้เลยนะตาเอาอะไรมารัดไว้ไม่ใช่นะป๊าป๊า
ไม่เดี๋ยวมันจะหลุดโอ้เอ้าไม่ได้รัดนี่หว่า เนี่ย เอาไปไหน <laughs>
โอ้ก็จะเอามาเล่นเหรอป๊า เอามากัดเล่นเลย
ไม่ได้ครับห้ามกัดครับลูก มันกัดเล่นไม่ได้เอ้ย <laughs> อย่ามากัดสิ สกปรกนะโอ้ไอ้อ้วนนี่
มันดึงจักรเยอะเลย <laughs> อุ้ยอ้วนน่ะทำร้ายป๊าป๊าโอ้ของของโอ้เหรอป๊าป๊าแล้วโอ้ก็เอามาได้เหรอป๊าแล้วเดี๋ยวฟันโอ้หักนะโอ้
<laughs>
เดี๋ยวโอ้ก็เอาไปทิ้งเองเหรอป๊าเหรอ
เอาไปไหน จะเอาไปไหนฮะ <laughs>
เฉียดป๊าป๊าเลยเฉียดป๊าป๊าเลย โอ้ก็อยากเล่นเหรอป๊า มันของโอ้เหรอป๊าทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
มันกินไม่ได้ลูก กินไม่ได้ครับ ไม่ใช่ของกินครับลูกครับ ยายก็เอาขนมให้กินอยู่นี่ครับลูกครับ
โอ้มันเย็นจังเลยล่ะป๊า โอ้ก็ไม่อยากได้แล้วล่ะป๊าป๊าทำอย่างนี้โอ้ไปดูเรือกันไปเสียงเรือมาแล้วนั่น
เปลี่ยนนะชิงกระชองกันนะป๊าป๊า โอ้เสียงเรือ
โอ้ก็จะมาหาพี่แว่นล่ะ พี่แว่นล่ะป๊าป๊าใจร้ายจังเลยล่ะพี่แว่น ป๊าป๊าแย่งของโอ้ไปล่ะ
ว้าว บรรยากาศตอนดึกๆ
ตอนเช้าๆไม่ใช่ตอนดึกๆสิเนาะ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ ประมาณตี 5นะครับผม ตี 50กล้องไม่ค่อยดีเนาะ ส่องไม่ค่อยเห็นหรอก โอ้ขึ้นมานี่ลูกขึ้นมา
โอ้ก็จะขึ้นอยู่ละป๊า โอ้ก็ขึ้นไปชมวิวประจำอยู่แล้วล่ะ วันนี้มาเช้าหน่อย
นะครับ วันนี้มาแต่ดึกหน่อยนะครับผม
มาแต่เช้าหน่อยนะครับลืมอีกแล้ว
<laughs> อะไรอ้วน
อ้วนก็มองอยู่ได้แล้วขึ้นมาข้างบนนี่เร็ว
ขึ้นไปข้างบนหน่อยแล้ว <laughs> มันของตาตาเดี๋ยวตาตาเอาไว้ทำงานลูก หนูจะไปกัดของตาขาดไม่ได้ ค้างไว้ก่อน ค้างก็เยอะเลย มันของตาลูก <laughs> จะเอาไปไหน <laughs> ลงมาเอาดิ <laughs> อ่ะมาเอานี่เล่นนี่ดีกว่า ดีกว่าเล่นนั้นน่ะ เอาพี่แว่นเอาพี่แว่นไปฉี่อ่ะ จะเอาไหม <laughs> บางละจันบางละจัน <laughs> มันไปได้ไหมล่ะป๋า <laughs> เหยียบไว้เลยทุกคน โอ้โหโอ้โหไม่ยอมให้เลยเหรอ ป๊าขอนะ ป๊าขอนะ จะเอาไปยังไงเอา บางละจันบางละจันจะเอาบางละจันไปไหน พี่อ้วน เล่นแต่เช้าเลยนะครับผม เมียนนางงมันสิเอาบางละจันไปใช่ไหมมันจะไปสู่รบกับไผวะ มันจะเอาดาบย่อไปใช่ไหม <laughs> บ้าขอหน่อยนะ อะไรก็จะเคี้ยวจนหมดแล้วอ้วนอ่ะ เนื้อเห็นไหม เมียนว่าเมียนตกใจ เมียนตกใจว่าเลยแบบ พี่อ้วนนะ โอ้ก็จะเอาไปแล้วพี่แว่นลงไป พี่แว่นลงไป โอ้ย ก็จะกัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แล้วอ้วน ว่ามันของโอโอก็อยากเล่นหรือเปล่า ป้าอย่ามายุ่งอ่ะ แว่นจะไปไหนลูก แว่นก็จะกลับแล้วอะ แว่นที่เมืองบ้านเลยมันหนาวโพด นี่ก็ว่ามันเย็นสบายเลยแว่นจะไปเฮ็ดหยังล่ะดิแว่นอ่ะโอ้ ไอ้อ้วนนะ เอาไม้ไปเก็บให้ตาตาดีกว่า มานอนกอดได้ยังไงโอ้บ้างละจัน ตาตา งานแกล้งหมาคืองานของเรานะครับ อะไรของป๊าป๊านี่ โอ้ก็จะเอาไม้ตีป๊าป๊าเลยเนี่ยฮะ จะเอาไปไหนล่ะ เอาเข้าบ้านเหรอ ยายก็ดูเอาแค่นั้นแล้ว โอ้โอ้พูดอะไรทีเนี้ย โอ้ อย่าไปนะครับทุกคน ไอ้วันนะ มันจะมาทำกับโอ้อย่างนี้นะป๊าป๊า
ฮึบฮึบ โอ้ก็ทำไปละโอ้ล่ะ จะเอาไปไหนล่ะลูก โอ้ก็อุ้ย เดี๋ยวมันจะโดนคนอื่นเขานั่นน่ะ ไม่เห็นมีใครเลยหรอปะ เห็นมีใครเลยหรอปะ เอาไป เอาเข้าบ้านไปเลย มันเอาเข้าไม่ได้มันโดน เอาไปตีพี่ตัง โอ้ก็ไม่อยากเล่นหรอกป๊ากวนโอ้เกินไปละ มันข้าบางระจัน ดีกับเงือดมันอยู่เว้ย ขาบได้จังไดบักใหญ่หนึ่งเว้ย
โอ้จะไปขอยายเข้าบ้านเหรอ ยายครับโอ้อยู่ข้างนอกโอ้ไม่อยากเข้าไปในบ้านแล้วหรอครับละยาย
เรียนไปไหน เห็นนะ รำคาญมาโอ้มาโอ้มันเด่นใหม่ <laughs> ไม่ขาบใหม่ไม่เห็นหยังกับมาหู ถ้ามันโดนรถป๊าๆนะ จุ้ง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  เอาไปเก็บแม่ตาดีกว่า ใครเอามาคนนั้นเอาไปเก็บ ใครเอามาคนนั้นเอาไปเก็บ
อุ้ยยายมาแล้วล่ะ
ยายมาแล้วไปยายเวียนคิดฮอดยาย
1 นาทีไม่เห็นกัน
เวียนก็คิดฮอดยายเลย
ยายน้องกัน โอ้ไปเดินตามก้นยายไหม โอ้เปล่าจะกันหน่อยโอ้จะมาหาพี่ตังอ่ะ โอ้ก็มาหาพี่ตัง พี่ตังทำอะไรล่ะพี่ตังอ่ะ
ตังนอนเล่นนะ นอนถ่ายกินข้าว
จะได้กินข้าวแล้วเหรอพี่ตังอ่ะอุ้ย
ตังก็ตกใจไปเลย <laughs> ตังนี้ด้วย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีครับ